กิจกรรมในวันนี้ค่อนข้างแน่นและก็ยาวนานนะคะ เดี๋ยวจะไปงานโรงเรียนลูกนะคะ แล้วก็ไปแบบช้อปปิ้งนะคะ มีเงิน 20 กว่าบาทซื้อของได้เยอะมากเลยแบบนี้นะคะเอามีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูนะคะ อันนี้แค่ไฮไลท์เฉยๆนะคะ มีกิจกรรมอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องมีเรื่องกินนะคะ เพราะว่าหลักๆที่ทำช่องมาเนี่ยคือเรื่องกินล้วนๆนะคะ ไปกินอาหารเวียดนามนะคะ ปิดท้ายด้วย KFC เอ้าทำไมไม่อิ่มเหรอหรือยังไงอ้าวงั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าทำไม เหตุเกิดจากเมื่อวันเสาร์นะคะ ออกมาจากบ้านก็เย็นมากนะคะโพล้เพล้นะคะเย็นที่ว่านี่ประมาณเกือบ6โมงนะคะ ดูตามนาฬิกาที่รถนะคะที่โชว์อยู่นะคะ6โมงมันเย็นแต่ว่าก็ใกล้จะมืดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นี่มันช่วงหน้าหนาวที่เมลเบิร์นนะคะ ประมาณ5โมงครึ่งก็เริ่มมืดแล้วค่ะ ไปหาที่จอดรถกันค่ะ ที่นี่ค่าจอดค่อนข้างไม่แพงนะคะ ชั่วโมงแรก 2 ดอลลาร์ประมาณ 40 กว่าบาทไทย แล้วก็ไม่เกิน 2 ชั่วโมง 3 ดอลลาร์ประมาณ 60 กว่าบาทนะคะ บรรยากาศที่จอดรถนะคะวิเวกวังเวงนะคะ เหมือนหนังเรื่อง 28 Days Later มากนะคะ เหมือนหนังซอมบี้เรื่องใดเรื่องหนึ่งค่ะ ด้วยความที่ออสเตรเลียนะคะ โดยเฉพาะรัฐที่นาอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าพูดถึงรัฐอื่นนาไม่แน่ใจ แต่ส่วนใหญ่เลยเนี่ย วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ร้านรวงห้างสรรพสินค้าจะปิดตอน5โมงเย็นนะคะซึ่ง5โมงเย็นถ้าเราอยู่ที่เมืองไทยใช่ไหมคะ เราจะต้องไปเดินตลาดนัดที่ไหนสักแห่งนะคะ ตลาดนัดกลางคืนนะคะ ไม่ก็ไปช้อปปิ้งในห้างกันยังเพลินๆนะคะ เพราะ5โมงมันยังเพิ่งแบบเวลาเพิ่งออกจากบ้านเองใช่ไหมคะ แต่ที่นี่คือปิดหมดแล้วนะคะ อย่างที่เมลเบิร์นนะคะ ถ้าจะให้เปิดเกิน5โมงเย็นเนี่ยมีแค่2วันนะคะ คือพฤหัสกับศุกร์นะคะ ก็จะเปิดยาวจนถึง3ทุ่มซะส่วนใหญ่นะคะ นอกนั้น5โมงเย็นปิดแล้ว มันเงียบเหงาเหลือเกินนะคะ เลยชอบมาเดินที่นี่ค่ะ Kmart นะคะ อารมณ์เหมือนโฮมโปรหรือว่าอีเกียประมาณนี้นะคะ <laughs> มาเดินเล่นมาเดินหาของที่นี่เพราะส่วนใหญ่ร้านพวกนี้นะคะ มันจะมีทั้งที่เปิดแบบ 24 ชั่วโมงนะคะ หรือไม่ก็แบบปิดดึก 3-4 ทุ่มเที่ยงคืนนะคะ ก็เลยชอบมาเดิน กีจานชามถูกมากนะคะ สะดุดตาเหลือเกิน 1 ดอลลาร์ประมาณ 20 กว่าบาทไทยนะคะ นี่ก็พวกเครื่องทำวาฟเฟิลนะคะ เครื่องทำโดนัทต่างๆนะคะ 15 ดอลลาร์เองค่ะ ประมาณ 300 กว่าบาทได้ไหมคะ แก้วเก็บความเย็นพวกนี้นะคะ มีช่วงหนึ่งขาดตลาดมากนะคะ พยายามจะหาซื้อเหมือนกันแต่มันไม่มีนะคะ แก้วละ 15 ดอลลาร์ประมาณ 300 กว่าบาทไทยนะคะ แต่พอตอนนี้มันมีเยอะแล้วเราก็ไม่ต้องการแล้ว เราต้องการตอนที่ มันหายากๆนะโอ้หรือมันอาจจะเหมือนเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะพอมันหายากเราอยากจะซื้อเราอยากจะได้นะคะ เครื่องครัวตรงนี้ก็ชอบมาแวะบ่อยๆเหมือนกันนะคะ ดอล75ค่ะ ประมาณ 40 บาทไทยได้นะคะ มีที่ทำน้ำแข็งนะคะ ที่ขูดชีสนะคะ อารมณ์เหมือนที่ขูดมะละกอบ้านเราไหมคะ เคยเอาไปขูดมะละกอบ้างไหมมันขูดได้ไหมคะ มีกรรไกรนะคะ มีอุปกรณ์ในการทำเบเกอรี่นะคะ นี่มีตัวนี้ค่ะที่น่าสนใจนะคะ เป็นเครื่องพับเกี๊ยวซ่าใช่ไหมคะโอ้มีหลายสีให้เลือกเลยนะคะ ราคาก็ถูกเลยค่ะ ดอลกว่าๆนะคะ 40 บาทไทยนะคะ ก็ทำให้การทำเกี๊ยวซ่ามันง่ายขึ้นใช่ไหมคะ เคยเห็นรีวิวนะคะ แต่ว่าไม่เคยซื้อมาลองทำเหมือนกัน แล้วก็มีอะไรอีกหลากหลายให้น่าเลือกซื้อเลยค่ะ เอามาอีกมุมนึงนะคะ นี่ก็สไตล์แม่บ้านรีวิวมากนะคะไปแต่เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ คือชอบค่ะ ตรงนี้นะคะ 7 ดอลลาร์ประมาณ 160 กว่าบาทไทยนะคะ มีกาน้ำร้อน มีเครื่องปิ้งขนมปังนะคะ ส่วนกาน้ำร้อนแถวนี้ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนึงค่ะ นี่ก็เป็นหม้อหุงข้าวใช่ไหมคะ ซึ่งมันถูกมากนะคะ 14 ดอลลาร์เนี่ย ประมาณเกือบ 300 บาทนะคะถ้าใครแบบว่ามาอยู่คนเดียวหรือว่าเพิ่งมาที่นี่ใหม่ๆนะซื้อใช้นะคะ ไม่เสียดายตังค์เลยเพราะถูกมากนะคะยังไงเราก็เป็นคนไทยกินข้าวทุกวันนะคะ ส่วนนี้ก็หม้ออัดแรงดันนะคะ 29 ดอลลาร์ประมาณ 600 กว่าบาทได้นะคะ จิ๋วหลิวน่ารักนะคะ ราคาน่าคบหาเป็นเซรามิกข้างในนะคะ ฝุ่นเยอะเลยทีเดียวนะ <laughs> คงตั้งมานานแล้วนะคะ มาที่หม้อทอดไร้น้ำมันกันบ้างนะคะ อุปกรณ์ที่คุ้มค่าในการมีในครัวมากนะคะ อันนี้ 79 ดอลลาร์ประมาณ 1,800 กว่าบาทไทยนะคะส่วนเครื่องนี้ค่ะถูกกว่าอีกค่ะ น่าจะเล็กมากกว่าเครื่องเมื่อกี้นะ 69 ดอลลาร์ประมาณ 1,500 กว่าบาทไทยนะคะ รูปลักษณ์ก็ดูทันสมัยดีนะคะอ้าวแวบมาตรงนี้ค่ะ โอ้เตารีดไฟฟ้าเป็นเตารีดไอน้ำนะ7 ดอลลาร์ 160 กว่าบาทนะถูกอีกแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าใครมาที่นี่ใหม่ๆนะเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือว่ามาเรียนต่อที่นี่นะคะ แวบเข้ามาตรงนี้เลยค่ะเคมาร์ทค่ะ มีของมากมายให้เลือกซื้อในราคาถูกนะคะ ย่อมเยา อันนี้ไม้แขวนเสื้อนะ2 ดอลลาร์นะคะ ประมาณ 40 กว่าบาทไทยนะคะ นี่ก็มีหลายโซนมากนะคะ ที่มาวันนี้ไม่ใช่แค่จะมาเดินเล่นอย่างเดียวนะคะ คือว่าจะมาซื้อของไปทำ costume ให้ลูกนะคะ ในวัน Book Week ที่โรงเรียนนะคะแต่ก็แวบมาดูเสื้อผ้าก่อนทำไมมันถูก ราคามันจูงใจให้เราเดินเข้าไปเนี่ยตัวนี้ 3 ดอลลาร์เลยนะคะ ก็ประมาณ 60 กว่าบาทไทยนะคะ นี่ทั้งโอ้นี่ถูกกว่าอีกนะคะ2ดอลลาร์กว่าๆก็ 40-50 บาทนะคะ ส่วนเสื้อผ้าก็ถูกมากเลยประมาณไม่ถึง100 บาทไทยก็ซื้อได้หลายตัวเลยนะคะอ่ะแล้วก็แวบมาถึงที่ที่จะมานะคะแม่ไปเดินเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้างอะไรบ้างตั้งนานนะคือจะมาซื้อของให้ลูกนะเพื่อจะทำ costume แบบ เดินพาเหรดให้ลูกที่โรงเรียนนะคะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ทำเกี่ยวกับพวกปาร์ตี้ต่างๆนะคะ ซึ่งราคาก็ย่อมเยามากเลยนะคะ3 4 5 6 ดอลลาร์นะคะ อารมณ์แบบไม่ถึงร้อยหรือว่า100 บาทไทยนิดๆนะคะ ก็ซื้อลูกโป่งมาให้ลูกเรียบร้อยนะคะหนึ่งแล้วก็ไปเดินดูของเล่นอีก เอ๊ะทำไมนะเวลาเราเข้ามาจะซื้อของที่เราต้องการเราไม่เคยได้อย่างเดียว เราจะได้หลายอย่างนะคะ <laughs> ประหยัดตังค์ไม่เคยได้เลย เกือบแล้วค่ะ เกือบจะตกหลุมพรางเด็กๆนะ เด็กๆอยากจะได้จักรยานนะ แต่คุณย่าเพิ่งซื้อให้ไปแล้วก็เลยต้องบอกโอ้ลูกใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันนะคะ แต่เคยสัญญากับลูกสาวไว้นะคะ ว่าจะซื้อของขวัญวันเกิดให้ที่เพิ่งผ่านไปนะคะ เธอบอกว่าเธออยากจะได้ egg ใหญ่ๆนะคะ egg ที่ว่าก็คือเนี่ยค่ะ ของเล่นนะคะเป็นไข่ใหญ่ๆ ไม่รู้ข้างในมีอะไรบ้างก็เลยเลือกซื้อให้นะคะ
น้องเอานี่เร็ว
19 ดอลลาร์นะคะก็ประมาณ 400 กว่าบาทนะคะ แต่ถ้าคิดเป็นเงินดอลลาร์ก็ไม่แพงนะคะ
น้องเอานี่ไง
ได้อยู่โอเคซื้อให้นะคะในเมื่อเราสัญญาแล้วเราก็ต้องทำตามสัญญานะคะ ออกมาไปหาอะไรกินกันต่อค่ะ ดูริมถนนสิคะช่างเงียบเหงาเหลือเกินนะคะ ตอนนี้ก็2 ทุ่มนิดๆนะคะ มีร้านนี้ที่เปิดอยู่นะคะ
เอาไป
ปิดตอน3 ทุ่มต้องรีบมากินก่อนเดี๋ยวครัวเขาปิดนะคะ ก็สั่งน้ำมะพร้าวมานะคะแก้วละ5 ดอลลาร์นะคะประมาณ100กว่าบาทไทยนะคะ แต่ก๋วยเตี๋ยวเวียดนามเขาถูกมากเฝอที่นี่นะคะ ถ้วยละ10 ดอลลาร์เองค่ะประมาณ200กว่าบาทไทยนะคะ เพราะว่าราคาอาหารจานเดียวทั่วไปเนี่ยวิ่งไว้ที่ประมาณ 15 17 19 แล้วนะคะ การจะเจอเฝอเนี่ยถ้วยละ10 ดอลลาร์เนี่ยหายากยิ่งนะคะ นี่ถูกมากเลยนะคะ เมื่อก่อนราคาหลักหน่วยค่ะ6 7 8 ดอลลาร์เองนะคะ ก็สั่งเฝอรวมมากินนะคะ เขาก็จะแถมถั่วผักถั่วงอกมะนาวพริกสดซอยนะคะ โหระพามาให้ในทุกร้านนะคะ กาแฟเวียดนามคือเด็ดมากค่ะ เข้มข้นมากนะคะ ตั้งแต่กินมายังไม่เจอร้านที่ไม่อร่อย อร่อยทุกร้านเลยนะคะ แต่เสียดายปกติกาแฟเวียดนามเนี่ยเขาจะชงแบบว่ามีที่กรองแบบขนาดพอดีแก้วอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็จะค่อยๆ กรองน้ำกาแฟลงมาตรงแก้วโดยตรงนะคะ ให้เราชงเองบนโต๊ะนะเสียดายร้านนี้ไม่ได้ทำเมื่อก่อนทำนะแต่เขาคงจะปิดร้านแล้วก็คงเน้นสะดวกนะคะก็เลยทำให้เราซะเลยนะคะจะได้รีบกิน
อร่อยลูกเอา นี่มันเผ็ด เอาที่ไม่เผ็ดให้
นี่ก็อร่อยนะคะ เป็นเปาะเปี๊ยะทอดนะคะ ขายเป็นคู่นะคะ คู่ละ3 ดอลลาร์ประมาณ 60 กว่าบาทไทยนะคะ อากาศหนาวๆนะคะ ก็ได้เฝอกินรองท้องเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านต่อค่ะ แต่ยังไม่ตรงไปที่บ้านค่ะ แวะ KFC ก่อนค่ะ เพราะว่าโปรโมชั่นมันโดนใจนะคะ เอาจริงๆมันอิ่มแล้วนะคะ แต่ว่าเห็นโปรโมชั่น KFC เนี่ย ชุดนี้ 12 ดอลลาร์กว่าๆนะคะ ประมาณ 280 กว่าบาทไทยนะคะ ซึ่งมันถูกมากนะคะ นานาจะเป็นคนชอบสั่งพวกฟาสต์ฟู้ดผ่านทางแอปพลิเคชันนะ มันจะมีโปรโมชั่นมาให้บ่อย แล้วมันก็จะยั่วเราโดยการส่ง SMS มาให้เราเห็นว่ามีโปรโมชั่นอะไร แล้วมันก็ยั่วเราสำเร็จนะคะเนี่ยแพ็คของถูกตลอดเลยนะคะ ก็ชุดนี้จะมี chips หรือว่าเฟรนช์ฟรายส์มาให้ 2 ชุดนะคะ แล้วก็ไก่หลายชิ้นมากนะคะ ตัดไปอีกวันค่ะ ไปงานโรงเรียนลูกนะคะ วันนี้ให้ลูกแต่งตัวเป็นคนแก่ถือบอลลูนนะคะ เหมือนกับคุณปู่ในเรื่อง Up ค่ะ เหมือนไหมคะ ช่วงเช้าก็ไปส่งลูกทั้งสองคนเข้าเรียนเรียบร้อยนะคะสองคนสามีภรรยาค่ะ นานๆจะมีเวลาอยู่ด้วยกันสองคนนะคะ เราก็เลยจะไปหาที่สวีทกันนิดนึงนะคะ ก็คือไปที่นี่ค่ะซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะชื่อ Woolworths นะคะ
ส่งลูกไปโรงเรียนแล้วนะคะ ก็ มารับของนะคะ สั่งของไว้นะ สั่งของซูเปอร์มาร์เก็ตออนไลน์นะคะ ไม่ต้องเดิน เลือกซื้อ สั่งแล้วก็มารับง่ายดีค่ะ
ใช่ค่ะ สั่งของออนไลน์ไว้นะคะ เป็นของใช้ในบ้านเนี่ยค่ะ แต่ระหว่างที่จะไปรับของออนไลน์เนี่ย ตาเรามันไปกระแทกกับคำว่า
100 ล้าน
100 ล้านดอลลาร์ ข้างๆ 15 ล้านดอลลาร์เนี่ยแพ้ไปเลยนะคะ 2,000 กว่าล้านบาทไทยแจ็คพอตวันพฤหัสนี้นะคะ 15 ล้านดอลลาร์ข้างๆนี่ก็ 300 กว่าล้านบาทไทยแล้วนะคะ ออกวันนี้ด้วยนะคะ วันที่ลงคลิปวันอังคารนะคะ ถูกข้างๆก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่อยากได้อยากถูก 2,000 ล้านนะคะเห็นไหมคะขายโซลหมดแล้วนะคะ หลายตัวนะคะ แล้วที่นี่ก็มีหวยขูดนะคะ ซึ่งถูกกฎหมายที่ออสเตรเลียนะคะ แล้วก็ซื้อ100 ล้านมาด้วยนะคะ ขอให้ถูก <laughs> จะหยุดทำทุกอย่างแล้วบินรอบโลกเลย ไปรับของที่สั่งออนไลน์มาค่ะ เขาก็จะจัดของมาให้นะคะ แต่ไม่ได้สั่งถุงนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ถุงเนี่ยคิดตังค์ก็เลยไม่สั่งนะ แต่เขาก็จะแถมถุงให้ตลอดนะ ของที่ได้มาก็มีไวตามิลนะคะ ชอบมากนะคะ ซื้อมาประมาณ 10 ขวดได้นะคะ มีรสชาเย็นด้วยนะคะ มียาคูนะคะ แล้วก็มีไวๆนะคะ ซองสีฟ้านะคะเป็นเส้นหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็มีข้าวไทยด้วยค่ะ เห็นยี่ห้อที่นี่แต่นำเข้าจากบ้านเรานะคะ หอมนุ่มที่คุ้นเคยก็แวบไปตอนเย็นเลยนะคะไปสอนการพูดขะขาให้ลูกสาวนะคะด้วยความที่ภาษาอังกฤษมันจะไม่มีแบบ
แล้วเราต้องขอบคุณหมาพูดว่าไงคะ please ใช่ค่ะ แล้วก็ขอบคุณค่ะ
คำสร้อยขะขาเขาก็เลยจะไม่ชินนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากค่ะ ให้มาช่วยไหมคะ
นี่ก็พูดภาษาไทยกับลูกทั้งสองตั้งแต่เกิดนะคะ
ไม่ต้องช่วยค่ะ
กฎเหล็กของบ้านนี้นะคะ
ค่ะด้วย
คือในบ้านต้องพูดภาษาไทยนะคะ ออกข้างนอกค่อยพูดภาษาอังกฤษนะคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อย
ค่ะ
ค่ะ
ลากเสียงแบบนี้สงสัยเหนื่อยแล้วนะเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ